ไปข้างนอก
อ้าวยังไปยังไปยังไป
โอเคครับได้มาแล้วก่อนอื่นนะครับเราจะทำการ ล้างเนื้อก่อนนะครับ ล้างเนื้อก่อนเนาะ เพราะว่าคุมื้อนี้ มันบ่ค่อยสะอาดปานใดเนาะ เราต้องทำการล้างเนื้อครับเบิ่งตับ ติล่ะ สุดยอด นี่เนื้อครับ
ให้พวกหวานมา
กินคนเดียวครับกินได้บ่หลายหรอก
เอามาหวานค่ะ
ครับ โอเค ไม่อัน ยัง
หมาหมา
บ่ปานใดยังบ่ดื้อปานใด
หมาน้อยน้อยน้อยใจตัวนี้นี่ไงเขาเสียงตัวนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเอามีดมาก่อนนะ
เราก็สิ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อล้าง กลิ่นออกใส่เกลือหน่อยหนึ่ง หลายเติบพุ่นละ ก็สิ ให้รู้สึกว่าเนื้อเราสะอาดสะอาดครับ
หนูนี่เอมี่นี่
นี่เป็น30 กีบนะครับ
เอายังไม่เอาช้อนมา หมาหนูนี่เอง
นี่ต้องล้างดีๆเลยอันนี้
ไม่เป็นแก
ต้องเอาไป ต้องลวกก่อนนะครับผมเบิ่งทรงนี่ ต้องลวกก่อนนะถึงจะกินได้เพิ่นนี่ น่าจะ อภิมหาหยาบ บ่ ชุดนี้150เลยครับ ซื้อมาพอกินเจ้าของเนาะไม่ได้ซื้อกินหลายกินคนเดียว เนี่ย สิได้แบบนี้แล้ว ชุดหนึ่งครับชุดนี้150ถ้าไปกินอยู่ร้านบ่ได้เด้150เบิดหลายก็150ไปครับเพจ
น้องหมาครับ
กระบวนการต่อไปเลยครับ
มาหาตัวทำไม ตัวนี้ หน่อย เอาป่ะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เบิ่งอันนี้เอาไปต้มมาครับหน่อยหนึ่ง ให้มัน บ่สุกให้มันสุกนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นแก้วเรา ไปเราลองมาจัดกันเลย สวัสดีครับมื้อนี้นะครับอีสานในกรุง เรียบร้อยครับหลังจากที่ล้างเนื้อ เรียบร้อยเราก็จะเนี่ย อันนี้
ไม่ไหวนะจริง
30 กีบอันนี้ตับนะครับตับเราเอาไปลวกหน่อยนึง อันนี้ผักอันนี้น้ำจิ้มครับ
เดี๋ยว
หมดเลย เบิดเลยครับ บ่ขมมันบ่ขม
โอ้ย ตายแล้วเดี๋ยว
บ่ต้องห่วงครับ
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
เสียงนี้เสียงดังแน่นอน
เดี๋ยวตัวนี้กัน โดนไป ทีนึง
ทั้งในนะครับ ทั้งในบ่สุกนะ
ชี้
สุกแต่ข้างนอก
อ้าวลงไปชี้ลงไปลงไป
แบบแร่ๆครับ
ลงไป
เอาแบบบางๆกันเนาะ ใส่ซอสเนาะสดแซ่บปะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวนะทำอีก เด็กกี้โก้ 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 เด็กกี้โก้เด็กกี้โก้เด็กกี้โก้
หวานคือเขาว่าแต่ละ ลองมึง ใหญ่ๆครับ กัดเนื้อเลย
ไม่ใช่แล้วครับไอเจ็บแล้วไอติม เอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ ไหนเลยแข็ง ไอติมกันนะ อยากกิน ไอติม
เนื้อจุบ่งามปานใดเนาะ มื้อนี้ ต้องไปแต่เช้าครับเลยแต่สิเอาเนื้อจุ เนื้องาม แล้วก็พอกินอยู่เด้
ได้ พ่อครับ พ่อครับมาทำไอติมเสร็จแล้ว
ครับผม
อ๋อเอาไปแช่ตู้เย็นนะ
โอเค
เอา เนาะเดี๋ยว
มาลองนี่เบิ่ง
หมาอร่อยไหม
ยำขาดบ่
อร่อยไหมหมา
อร่อยมากเลย
ใช่ไหม
แซ่บมาก
เอ้า ทำไมน้อง
อย่าไปกดนะอย่ากดนะ
ทำไมน้องพี่
หาเรื่องอีกแล้ว
ทำไมเป็นแบบนี้น่ะ
อะไร
ทำไมน้องพี่เป็นแบบ
ลอง30 กิบ
อ่ะนะไหม น้องของพ่อนะ
ขอบคุณครับ
มาหายายชีที่จะตั้งแข็งแล้วนะ
เป็นไปตามที่คาด
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
แข็งมาก
ติ๊กตัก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  เย็นเยอะเลยเย็นเยอะ แม่เนี่ยเราไปดูที่ก่อน
ตับก็แซ่บแล้วครับ
เย็นตับ
เอา แบบเอาไปลวกก่อนครับน้อยหนึ่งเนาะ ลวกกันน้อยหนึ่งคือพอดีเลย
ไม่เย็นดีครับ เย็นเย็นเนี่ย ป้าป๋าครับ
เบิ่ง เอาเนื้อนะครับห่อ เอาผักห่ออีกชั้นหนึ่ง ผักห่ออีกชั้นหนึ่งสิเป็นประมาณนี้
ป๋าแช่ไหม ป๋าแช่ไหมวะป๋า
แซ่บมากเลย
ป๋าทำไมน้ำพริกเป็นสีเขียวแบบนี้น่ะ ที่มาจากไหน ชื่อมาจากไหนฮะ ชื่อมาจากไหนฮะ ป้าป๋า ป้าป๋าครับป๋าชื่อมาจากไหน ที่ตักมาเหยียวโหไหม ป้าป๋าครับ ป้าป๋าทำไมไม่พูดชื่อมาจากไหนฮะ
มันมาจากตลาด
โหตาดา ตาดา ตาดาแล้วทำไมเตรียมมือสวยชวนเนาะ
ครับ
ถูกแล้วมันเดี๋ยวไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเก็บ
อืม
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นอะไรไม่เดี๋ยวกวาดเอาลงให้ โอ้ น้ำ
ไม่ได้กินหลายเดือนนะครับ
กินยาอ้วนมากๆ โอ้ เอาป้าหน่อย
อ้วนถอยออก
มันไม่ให้ป้อนอ่ะ ทำไมไม่ให้ป้อนให้หนู อยากกินนะอยากป้อนป้อนให้หนูหน่อย ป้อนให้หนูหน่อยนี่ ป้อนให้หนูหน่อย
มา มา
ฮะ ไม่เอาหรอก
มา
เอาขยะเลยไหม
แม่นั่งดูเฉยๆลูก อ้วนเริ่มกวนแล้วครับ เริ่มอยู่สุขบ่เป็นแล้ว มันต้องห่อจังสิแซ่บ ห่อ เนี่ย
เย็น
อืม
เย็นเย็นคน หมาเย็นแล้วหมา หมาเย็นแล้ว กินได้อยู่หมาเย็นแล้วหมา เย็นแล้ว
อืม
อุ้ย แต่ว่าหาที่ไอติมอีกนะ เอาที่ไอติมอีกไหม
อืม หยาบแต่ว่าแซ่บครับ
ใช่
ติดใจตับ ลวกพอดีเลยแซ่บพอดีเลย ลวกน้อยหนึ่งครับข้างนอกมันสุก ข้างในมันดิบ พอดีเลย
ทำไมขูดน่ะ ทำไมขูดจับนี้น่ะ เอาปากครับ
ไม่รู้
ไอ้นี่มึงหูได้ไหม อ๋อ เดี๋ยว จะทำไม ทางยานโน้ไม่ห้อง
เขาลองกิน ชิ้นยังไงบ้างนะ
กินมาขายแล้วครับ ไอ้ที่มาขายแล้วครับ ไอ้ที่มาขายแล้วครับไอ้ที่มาขายแล้วครับไอ้ที่มาขายแล้วครับ ไม่ต้องกินดอกไม่ต้องกินดอกมันไม่ได้ไม่ได้นะ อ่ะ ค่ะ ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน มันมีเชื้อมีเชื้อมันจบแล้วจบแล้วไม่ให้บ๊ายบายจริงไหม
หยาบครับ แต่ว่าแซ่บต้องลวกก่อน ตับน้อยนึงก็ เข่าทาได้ตับมาเลย ผู้เชียร์กินตับบ่ได้หลายเชียร์ มื้อนี้กินตับเบิดเลยวะ <laughs> ปกติสิกินบ่เบิด มันต้องลวกก่อนหูแล้วหูสูตรแล้วครับ ลวกก่อนหน่อยนึง ห่อกับผัก พอดีเลย เนี่ย
อะไร บัตรเจแอนอยู่ฮะ
กินจุ
เอ้า คุณชื่อมาจากไหน ชื่อมาจากไหนฮะ
ตลาดไง
ตาหลานไหม
ก็ไปด้วยกัน
อ๋อ มันได้ด้วยกัน รู้ต่างไหมนะรู้ต่างไหม รู้ต่างไหม รู้ต่างไหมโอเคไม่อาบน้ำแล้วนะ หมาหนูไม่อาบน้ำหมากินให้รอนะหมากินรอนะ กินให้รอนะ กินให้หมดแล้วนะมันจะไปอาบน้ำเดี๋ยวกลับมา
นี่ตัวนี้แซ่บครับ แต่ว่าอยากหยาบไหม แต่ว่าแซ่บไหม มันสุกเลยเนี่ย มาอีกแล้วขายของ โอ้ถือว่าเขาทาแห้งไหม บ่ได้กิน พักหนึ่งเลยครับเนี่ย มันต้องสดแม่งจังสิแซ่บ สุดยอดแล้ว อาหารอีสานบ้านเฮา กินแบบอีสานในกรุง หยาบแต่ว่าแซ่บ โอ้ ของแท้ครับอิ่ม เนื้อเขาได้มาเขาก็ต้องล้างก่อนเนาะ บ่เนื้อมันเนื้อคืออยู่บ้านเขาครับ
หมาครับ ไอ้อาหมาแล้วขี้มา
ไป
หมาน้องยาวตัว หมาน้องหมาแล้วตัวให้หนู
ได้ ไป
ไม่อยากช่วย น้องยังยุ่ง
ไม่อ่านเลย เปิดคำที่ว่าแล้วมุกวัน จักอันครับ ส่ำนี้ครับชีวิตเรา บ่ต้องหาหยังมากมาย บ่มีหนี้บ่มีสิน ลาบก้อยซอยจุ๊ ส่ำนี้พอแล้ว บ่ต้องไป สรรหาหยังมากมายครับ อยู่แบบเป็นบ้าน ดีกว่าอยู่แบบ หรูๆ แต่บ่มีสิกิน สำหรับผม ส่ำนี้ก็พอแล้ว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ อาทิตย์หน้าเขาก็เศร้าก็สิ คลิปนี้ก็สิพ่วงอีก2อาทิตย์นะครับถึงจะได้ลง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ